เฮ้ยมาเลย
สวัสดีครับ
มาคุณนิดาครับมาแล้วครับ
ไหนไลฟ์
คุณซีนปรบมือค่ะ
เอามีไมค์ให้เขาหน่อยไหมมีใครไมค์ให้เขาหน่อยไหม
ใครตามหาไม่เป็นไร
โอ
คุณป๊อปแล้วกันป๊อปแล้วกันยื
ไม่เป็นไร
้ย
นข้างกระซิบข้างหูคุณป๊อปอะเป็นยังไงความรู้สึกของการที่
อ่าเดี๋ยวจะดึงไมค์ให้
เดี๋ยวไปเปิดตอนเอาไมค์นู้นก็ได้
เออเอา
เอาโว้ย
มันเขาเขาเขาเซ็ตหรือเปล่า
ให้ทั้งเบรกเลยให้ทั้งเบรกเลย
ดูมันมันคิดจะเดินมันก็เดินเขาเซ็ตเขาเซ็ตไมค์ไว้หรือเปล่าไมค์เบอร์อะไร
มี
คุณเคยเป็น stage ไหมครับเนี่ย
มีฐานมี
เปิดได้เลยเบอร์อะไรพี่
เรามี เรามี sound engineer อยู่ในห้องฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นี่รู้เรื่องเยอะรู้เรื่องเยอะไมค์สามครับไมค์สาม
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีโทษทีนะพี่นะพี่น้องอะไรนะวันศุกร์อย่ามาเลยนะขอร้องเลย
ก็เราลาเอง
เหรอโอ้โหพี่
แล้ววันศุกร์ไม่เหลือใครไง
ฮะ
ไม่แต่ว่า
แล้ววันจันทร์เนี่ยหยุดทุกที
วัน
พี่เนี่ย
ไม่ได้หนีนะ
อ่ะ
ขอแก้ข่าวก่อนคือวันหยุดวันหยุดผมคือวันอาทิตย์กับวันจันทร์
ใครจะเชื่อวะ แล้วแก้วันหยุดเถอะนะ
โอ้
พี่เป๋ง
ใครมีอะไรใครมีอะไรในใจพิมพ์มาบอกได้นะ
อันนี้นี่นี่มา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 ดูสิ
โอ้โห
มาแล้วค่ะโอ้โหดูดูดูไหลไหลไหล
คือ
ไหล
คุณนี่มันแบบ
นี่มันเกลียดที่หน้ากันขนาดนี้เลย
อ่ะไม่ต้องสืบอยู่แล้ว
โอ
ไหลเวลคัมคุณซีน
้เฮ้ยแล้วลายวันหนึ่งเนี่ยวันไหน
ฮะวันพุธวันพุธวันพุธ
เออ
อ๋อวันพุธโอเคพุธหน้าใช่ป่ะ
ต้องไปสอบสอบข้อเขียน
พุธนี้เหรอ
วันไหนลาอีก
ยี่สิบเจ็ดที่สอบข้อเขียนแบบเค
อ๋อวันพุธไม่ใช่วันศุกร์ ไม่ได้
ไม่มีไม่มีแชมเปี้ยนลีกไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี มีดิ
มีวะมี
มีดิเออ แต่ละแต่เตะวันอังคารแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจวินะเตะวันไหน
แต่ว่าจะมาบอกว่า
คุณนี่อ่าคุณพูดก่อนคุณพูดก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
นะพูดก่อน
อ่า
อ่าพอพูดก่อน
พูดก่อน
ป่าจะถามว่าคุณเป็นเป็นทีม in หรือเอา เทนฮากอะ in หรือเอา
ผมเชียร์เทนฮากตลอด
เหรอ
ใช่
อืม
ก็คือยังไว้ใจอยู่
ผม
ยังไว้ใจอยู่
เชื่อมั่นในตัวเทนฮาก
เชื่อมั่นในตัวเองหรือว่าเชื่อมั่นใน
เชื่อมั่นในปากตัวเองด้วย
<laughs>
มันมีแฟนอาร์เซนอลมาแซวผมนะ
เหรอ
เนี่ยข้างนอกเนี่ย
เหรอ
โปรดิวเซอร์ที่ดูไลฟ์ออนไลน์ฝั่ง
เออเขาว่าไงเขาว่าไงเขาว่าไง
YouTube เนี่ยบอกว่า ขนาดเราแพ้แล้วเนี่ย
เออ
ก็ไปไปบอกว่าเวลาแพ้ก็บอกไม่เป็นไรหรอกแพ้แค่สองสามนัด
เออเออ
ดีกว่าพลาดแชมป์
โอ้โห
เออถ้าวืดแชมป์ค่อยเสียใจแล้วกัน
โอ้
อันนี้สำหรับแฟนอาร์เซนอลเท่านั้นนะแฟนลิเวอร์พูลจะเป็นอีก
โอ้
step หนึ่งแต่กักไว้ก่อนเดี๋ยวเขาบอก
อ๋อ มันเป็นเรื่องนี้อีกนะ
เออก็บอกแล้วไงว่าคอนเซปต์เราอ่ะ
ก็เขาบอกแล้วว่า คอนเซปต์เขาแฮชแท็กเขาคือ
เออ อะไร
ฟอร์มทีมไม่ดีไม่เป็นไรปากดีไปก่อน
เออปากเราต้องดีไว้ก่อนแต่ว่าต้องดีให้ดูคนด้วยนะ
เออ
จะไปดีมั่วซั่ว
เล่า เล่าอะไรให้ฟังว่า
ไม่แต่เราไม่ได้ไปเหยียดหยามเขาไงมันเป็นแค่การบัฟ
เออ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  นี่
กันนึกออกไหม
ฟันธงมาเยอะนี้เร็วฟันสักหน่อยเร็ว
เอาอีกเหรอ
ฮะ
อย่าเลยมะ
ไม่เดี๋ยวมันจะไม่มีสีสันในการดูบอล
ฟัน
เหรอ
ไงมันก็เหมือนดู
ธงเร็วฟันธงนี่
เอาเอาจริงๆ
บอล
เขา
ในใจเนี่ยมั่นใจมากๆหรือว่า
ผมก็มั่นใจ
หรือว่าโม้ไปเรื่อยอ่ะ
จำฤดูกาลที่แล้วเรา
โอ้ โหไลฟ์แชท
เรา
เป็นไง
จำฤดูกาลที่แล้วได้ไหม
เออ
สำหรับแฟนๆแมนยูทั้งหลาย
ทำไม
ฤดูกาลที่แล้วนี่เราแพ้สองนัดรวดเปิดฤดูกาล
อ่า
แล้วเราก็กลับมาได้จนได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก
แล้วมันจะแพ้ทำไมทุกๆต้นซีซั่นน่ะ
ก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
แต่แพ้ไปแล้วเราก็ต้องมั่นใจเออก็ต้องมั่นใจในตัวโค้ช
เอ อเขาบอกว่าหายช้ำในหรือยัง
ไม่มีช้ำในผมอะ
มาแล้วผู้มาก่อนการ
เออเดี๋ยว
บาเยิร์นแมนยูยังไงดี
บาเยิร์นมิวนิกนะทูเคิลนะไม่ได้คุมทีมนะ
เออรู้เรื่องด้วยรู้เรื่องได้โดนใบแดงนะทูเคิลไปอยู่ข้างสนาม
เอ อมันไม่ได้คุมทีม แฮร์รี่เคนกับแมนยูเนี่ยมันเป็นของแสลงกันเออ
รู้ทาง มันยิง มันยิงเราประจำเลยนะ
ใช่ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามี
ใช่ด้วย
ตัวทีเด็ดอยู่
เฮ้ยเด็กเราคือใครวะ
แฮร์รี่แม็กไกวร์
โอ้
ออกจากสนามก่อนสิบห้านาที
เออเออมันเป็นเรื่องจริงไหม
อืมอืม
โอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่า
ผมยังไม่เห็นภาพเลย
ไม่มีภาพมีแต่ข่าว
มันเขาไปโทษเขาไปเรื่อยเปล่าเขาไปไม่มันเข้าห้องแต่งตัวก่อนได้
ก็ไม่รู้
มันอาจจะแบบไป มีอาการบาดเจ็บอะไรก่อนหรือเปล่ามันไม่มีทางทำแบบโรนัลโด้หรอก
แต่ว่าอยากจะบอกอยากจะบอกเอาไว้เลยนะตรงนี้เลยว่าอย่าไปหยองเราอย่าไปหยองเราต้องเชื่อมั่นในทีมของเรา
อะไรกัน อย่าไปหยองอะไรอย่าไปหยองเอาครับผม
เขานี่สามสิบสี่สิบปีเขายังเชื่อมั่นในทีมจนทีมเขากลับมาได้ใช่ไหมล่ะเราแค่สามสี่นัดอย่าไปสนใจ
อืมครับผม เออ
อืม
อืมใช่ไหม
อืม
พี่ซีนคะเอาไมค์ไกลปากหน่อยเสียงแตก
ขอไป
ไปได้แล้วไปแล้วไปเหลือหนึ่งนาทีแล้วเย็นนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ไอ้ข่าวกีฬากี่โมงวะวันนี้
วันนี้วันนี้เข้าอ๋อวันนี้เข้าช้าหน่อยเพราะว่าวันนี้มีวันนี้มีถ่ายบอล
เข้ากี่โมงหลังหลังวอลเล่เหรอ
หลังหลังบอล
แล้วมันจะช้าไงมันมีวอลเล่หกโมง
อืม
ไม่ก็เวลาข่าวมันจะกระเถิบไงปกติมันจะยี่สิบตอนนี้ก็เข้าประมาณ
อ๋อเหรอแล้วแล้วเข้ากี่โมงวันนี้
สิบเจ็ด ห้าศูนย์
อ๋อ
อืม
แถวๆนั้นแหละเจอกันเจอกันเจอกัน
ก็นิดหนึ่งอ่ะรอดูได้ก่อนที่จะวอลเลย์บอลบ๊ายบาย
ขอบคุณมากถ้าทำอะไรให้
อืม
อ่ะฟันฟันก่อนไปลูกก่อนไปมี
ขัดข้อง
ฟัน
สามนาที
หมองใจฟ
ธงเร็วัฟันธง
นทองอะไร
สกอร์สกอร์
หมายถึงแมนยูบา
สกอร์หน่อย
บาเยิร์นเนี่ยเออเออ
เยิร์นน่ะเหรอ
อ่ะ
สกอร์ได้เอาได้
สองหนึ่ง
โอ้
แมนยูบุกชนะ